นายปิ่นศักดิ์สุรัสวดีอธิบดีกรมควบคุมมลพิษในฐานะประธานศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกล่าวว่าวันนี้ค่าฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ในพื้นที่ภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดปรับตัวสูงขึ้นทุกพื้นที่เกินมาตรฐานในระดับสีส้ม สิบเจ็ด พื้นที่และสีแดง สิบห้า พื้นที่โดยพบฝุ่นสูงสุดบริเวณตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ทั้งนี้ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือมีแนวโน้มฝุ่นละอองขึ้นสูงบริเวณภาคเหนือตอนบนและตอนล่างจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ยังปรับตัวสูงขึ้นทุกพื้นที่เกินมาตรฐานในระดับสีส้ม สิบเอ็ด พื้นที่และสีแดง สี่ พื้นที่บริเวณจังหวัดเลยหนองคายนครพนมและบึงกาฬ ขณะที่ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครระบุว่าในวันพรุ่งนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอาจมีแนวโน้มฝุ่นละอองสูงได้ในบางพื้นที่และหลังจากนั้นคุณภาพอากาศจะมีแนวโน้มที่ดีเนื่องจากลมทางใต้ช่วยพัดพาฝุ่นละอองออกจากพื้นที่แต่อย่างไรก็ตามในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก มีนาคมเป็นช่วงที่ควรเฝ้าระวังเนื่องจากมีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบจากฝุ่นละอองข้ามพื้นที่ได้อีกค่ะ